สวัสดีค่ะสวัสดีเช้าวันหยุดวันอาทิตย์วันนี้นะคะอ้อมมีส่งมอบรถค่ะของคุณอธิวัฒน์นะคะ เป็นรถรุ่นนี้ค่ะ Highlander 4 ประตู 1.9 DDI เกรด Z เกียร์ธรรมดาสีขาวมุกนะคะ คันนี้ราคาจะอยู่ที่ 990,000 บาทรวมสีขาวมุกแล้วนะคะ1,900 ซีซี150 แรงม้านะคะ เกียร์ธรรมดา ล้อแม็กขอบ 18 นะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ มีไฟเลี้ยว มีไฟตัดหมอกเป็น LED นะคะ เดี๋ยวอ้อพาชมด้านในนิดนึง นี่นะคะ ด้านใน เบาะเป็นเบาะหนังแบบ Coolmax นะคะ ระบายอากาศได้ดีกว่าเบาะหนังทั่วไป เกียร์ธรรมดา 6 สปีดค่ะ มีจอนะคะ ขนาด 7 นิ้ว พวงมาลัยหุ้มหนังค่ะ มาตรวัด MID กุญแจเป็นกุญแจรีโมทพร้อม Immobilizer นะคะ ระบบป้องกันกุญแจผีแล้วก็มีระบบกันขโมยด้วยเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเราไปรู้จักกับเจ้าของรถกันนะคะ คุณอธิวัฒน์ เชิญด้านนี้เลยจ้า นี่เป็นโฉมหน้าของเจ้าของรถนะคะ ยืนด้านนี้เลยค่ะข้างรถเลย ขอสอบถามนิดนึงนะคะ คุณอธิวัฒน์เนาะ
ครับ
ทำไมถึงได้มาซื้อรถที่นี่คะ
เพื่อนแนะนำมาครับ
เพื่อนแนะนำมาพามาออกรถใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ แล้วทำไมถึงเลือกซื้ออีซูซุคะ
ชอบอีซูซุครับ รถใช้สะดวกขี่คล่องตัว
ค่ะ
เครื่องยนต์ทนทานครับ
ค่ะ อ๋อ โอเค
ใช้มาตั้งแต่รุ่นพ่อแล้วครับแต่รถบรรทุกเลยครับ
อ๋อใช้มาก่อนอยู่แล้วนะคะ
ใช้ครับ
รู้จักกับอีซูซุมาก่อนอยู่แล้ว
ครับ
คันใหม่นี้ก็เลยเลือกซื้อเป็นรถอีซูซุ
ใช่ครับ
นะคะแล้วดาวแพงไหมคะคันนี้
ก็ไม่แพงนะครับ
ไม่แพงเนาะ
ครับ
ราคารถ900,000 กว่าบาทดาวหลักหมื่นก็ออกรถได้ใช่ไหมคะ
ครับได้เลย
ลูกค้าก็เครดิตดีด้วยนะคะทำอาชีพอะไรนะคะ
ครับ ทำงานโรงงานครับ
ทำงานโรงงานก็ออกรถได้เนาะ
ครับ
ดาวไม่ถึงแสนแค่หลักหมื่นก็ออกรถได้ไฟแนนซ์ผ่านยากไหมคะ
ครับ ไม่ยากเลยครับ
ไม่ยากเนาะไม่กี่วันก็รู้ผลแล้วเนาะ
ครับ
โอเค วันนี้เห็นรถแล้วเป็นยังไงบ้าง
โอ้ถูกใจครับรถสวยครับ
ถูกใจสวยเนาะ
ครับ
โอเค วันนี้ก็เรื่องงามยามดีนะคะอ้อขออนุญาตอวยพรเนาะขอให้ลูกค้าขับขี่ปลอดภัยในทุกเส้นทางขอให้รวยๆขอให้เฮงๆนะคะ
ครับ
แต่ว่าจะบอกว่าเฮงไม่เฮงนะคะ เมื่อวานนี้ นี่เลยเลขนี้นำโชคใช่ไหมคะถูกกันทั้งบ้านเลย
ครับ ถูกทั้งบ้านเลยครับ
ใช่ไหมคะพี่ได้เงินดาวคืนแล้วแหละใช่ไหม
ก็เกือบแล้วครับไม่ถึงก็เกือบแล้วครับ
ค่ะ โอเคก็ขอให้คันนี้เฮงๆนะคะงวดหน้าก็ขอให้ถูกอีกสักงวดแล้วกันเนาะ
ครับสาธุ
โอเคขับขี่ปลอดภัยในทุกเส้นทางรวยๆเฮงๆขอบคุณมากๆค่ะลูกสาวบ๊ายบายนะลูกบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ